ถานีเพาะเลี้ยงเขาสนของทางจังหวัดราชบุรีได้ทำโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าขึ้นเป็นโครงการที่ดีเลยทีเดียวค่ะ นายวินันท์วิรณะหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีได้เปิดเผยถึงโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าว่าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนเป็นสถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของกลางที่ยึดได้จากการลักลอบสัตว์ป่าในเขตพื้นที่ภาคกลางซึ่งในปัจจุบันมีสัตว์ป่าของกลางอยู่กว่า 74 ชนิด ประมาณ 1,218 ตัว ประกอบด้วยสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวน 17 ชนิด 77 ตัว มีเสือโคร่ง หมีขอ ลิงอุลังอุตัง ชะมด อีเห็นหน้าขาว ชะนี ลิงซิมแปนซี หมีควาย นางอาย กระรอกบิน ลิงแสน ลิงเสน แมวดาว ตัวลิ่น เก้ง และเม่นใหญ่ และสัตว์ปีก 42 ชนิด 358 ตัว ประกอบด้วยไก่ฟ้า ไก่ป่า และนกชนิดต่างๆ รวมไปถึงสัตว์เลื้อยคลาน 10 ชนิด 116 ตัว งูหลาม งูเหลือม เต่านา เต่าญี่ปุ่น ตัวเงินตัวทอง งูหลามทอง ซึ่งในปัจจุบันมีสัตว์ป่าจำนวนมาก ได้ขึ้นทะเบียนและได้ขยายพันธุ์และขยายนำมาเพิ่มจากข้างนอก โดยแต่ละปีทางสถานีจะได้รับงบประมาณจำนวน 1,500,000 บาท เพื่อใช้เป็นค่าน้ำมัน ค่าเบี้ยเลี้ยงพนักงาน รวมไปถึงค่าอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นจำนวนจำกัดมาก ทำให้งบประมาณซึ่งมีอยู่จำกัดในการเลี้ยงดู ไม่เพียงพอกับความต้องการ เพราะเมื่อมีการนำสัตว์ของป่าของกลางมาเก็บรักษาไว้ที่นี่ แต่งบประมาณไม่ได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนสัตว์ที่นำมาทำให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนต้องประสบกับปัญหาเรื่องของงบประมาณในการดูแลสัตว์ป่าเป็นอย่างมาก ที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าทั่วประเทศจัดทำโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าในสถานีขึ้นเพื่อให้บริการและให้นักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะบริจาคเงินและค่าอาหาร เลี้ยงสัตว์เหล่านี้ โดยให้เลือกว่าชอบสัตว์ประเภทไหนก็สามารถขอเลี้ยงดูได้ตามความประสงค์ โดยไม่ต้องไปหาสัตว์ป่ามาเลี้ยงเอง เพราะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย และเป็นการทำบุญที่ได้บุญมหาศาล เพราะเป็นการต่ออายุให้กับสัตว์ป่า และเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของสถานีที่นับวันจะมีสัตว์ป่าของกลางจากจังหวัดใกล้เคียง ถูกนำมาปล่อยเพิ่มขึ้น ซึ่งค่าอาหารแต่ละเดือนที่ต้องใช้อาทิเสือโคร่ง 8,800 บาทต่อตัวต่อเดือน หมี 1,200 บาทต่อตัวต่อเดือน และสัตว์ปีกอีกจำนวนมาก นอกจากนี้หากประชาชนที่เลี้ยงสัตว์ป่าอยู่แล้ว ก็สามารถนำสัตว์ป่ามาฝากเลี้ยงที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนได้ ทางสถานีที่เจ้าหน้าที่จะคอยเลี้ยงดูให้ แต่ต้องสนับสนุนงบประมาณในการเลี้ยงดูเรื่องค่าอาหาร เพราะจะได้ให้สัตว์ป่าได้เข้ามาอยู่ในที่ที่สมควรเลี้ยง ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือสัตว์ป่าได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหลังจากที่จะจัดทำโครงการนี้มาก็มีผู้ใจบุญที่รักสัตว์บริจาคเงินสมทบทุนในการรับเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์บ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ไม่ ครับโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเนี่ย กำเนิดขึ้นสมัยยุคท่านเกษมสันต์จินวาโส ซึ่งท่าน เห็นความสำคัญตรงนี้ว่าในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าหลายแห่งทั่วประเทศไทยเนี่ยมีสัตว์ป่าทั้งสัตว์ป่าของกลางทั้งสัตว์ป่าที่ประชาชนบริจาคคืนให้กับทางราชการเนี่ย มาอยู่ตรงนี้มากแล้วก็งบประมาณของหลวงเนี่ยมีจำ